数一到十，一、二、三、
四
四、五、
六、
六、
七、
八、九、
九、
十、十。เราจะซ่อนแค่ตัวใดตัวหนึ่ง ต้าเซี่ยงหรือว่าฉงเมา แล้วก็ซ่อนในนี้ แล้วเราก็มาทายกันว่าเขาอยู่ที่หวางเซอร์ ลี่เซอร์ หลานเซอร์ หรือว่าหงเซอร์好不好โอเคไหมคะ好来ถูกใจ来这边อ่ะเราชื่อจะไปนั่งด้วยทีนี้พวกเราจวน过去มาไททันจวน过去ด้วย闭上眼睛数一到十一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。อ๋อเสร็จแล้ว ตัวอะไรหายไป ช้างเรียกว่าอะไรต้า
เสีย
ต้าเซี่ยงเก่งมากแล้วต้าเซี่ยงอยู่ที่สีอะไร ประเทศอะไรดี ถูกใจเขาพาต้าเซี่ยงไปเที่ยวประเทศอะไรเนาะหวงเซอร์ลี่เซอร์หลานเซอร์ หรือว่าหงเซอร์คะ
หลังเซอร์
<laughs> ทั้งสองคนบอกหลานเซอร์เหรอถ้างั้นเราชื่อไทยไทยลี่เซอร์แล้วกันค่ะ ลี่เซอร์สีอะไรคะถูกใจอืมตุ้ยลี่เซอร์ค่ะโอ้ยอยู่ที่ไหน อยู่ที่ลี่เซอร์เย้อ่าต่อไปตาไททันแล้วอ่ะถูกใจไหลจะเปลี่ยนไททันสลับกันอ่ะถูกใจไหลจะเปลี่ยนมาพวกเราจวนก็ชื่อจวนจวนก็ชื่อ来พวกเรา
一二三
四
五六七八
九十อุ้ยไททันเอาอะไรไปซ่อนคะถูกใจกลับมาก่อน
ชา
ถูกใจไหลจะเปลี่ยนอ่ะ
เอาอันนี้ดีกว่าเอาอันนี้
อันนี้คืออะไร หลานเซอร์ ถูกใจเหรอคะ ถูกใจบอกลี่เซอร์ ถ้างั้นเราชื่อว่า หงเซอร์ อ่ะไททันเปิดเลย อ่ะทุกคนออกมาสองคนออกมา
เปิดสองอัน
อู้อยู่ที่ฉันไม่เห็นเซอร์คะ อยู่ที่สีอะไร
ฟ้า
สีฟ้าเรียกอะไรคะฉันไม่เห็นเซอร์
หลานเซอร์
หลานเซอร์ตุ้ยโลอ่ะเจียเจียหลายตามอนเน่แล้ว
一二三四五六七八九
十 อืมมอนเน่พาตัวอะไรไปเที่ยวคะถูกใจ ห้ามเลยเส้นเนาะห้ามเลยเส้น พาตัวอะไรไปเที่ยวคะ
อันนี้
เดี๋ยวก่อนพาตัวอะไรไปเที่ยว
ช้าง
ช้างเรียกอะไรคะตา
ตาเซ่
ต้าเซี่ยง
ตาเสี่ยง
อ๋อมันห่าวต้ เสี่ยงแล้วต้าเสี่ยงไปเที่ยวที่ไหนอะ บอกเป็นสีก็ได้ถูกใจ
น้ำเงิน
สีอะไร什么颜色
หลานเซอร์
蓝色很好ไททันล่ะคะ什么颜色ดี
ตา อาจารย์ไม่รู้เป็นคันเนี่ย
<laughs> ชี้ก่อนเดี๋ยวเราชื่อบอก เราช่วยช่วยมาเร็ว什么颜色ดีคะอ่ะถูกใจบอกแล้วโอเคขอบคุณค่ะสีเสียงเลย สีอะไรดีคะ什么颜色คะไททัน เอ๊ะ อันนี้เรียก绿色
นี่แน่
อ๋อ绿色เราชื่อว่า黄色黄色是什么อ่า对了มอนเน่ถูกแล้วค่ะ黄色คือสีเหลืองค่ะเอาตัดใครเลย อุ้ย อยู่ที่ 绿อยู่ที่สีอะไรคะ绿色
ทำไมตาหนูนะ
对了ตา老师ไง วนกลับมาแล้ววนกลับมาที่老师ดีกว่า โอเคไหม อ่าอ่าโอเคงั้นเขตอยู่ตรงนี้นะ ถูกใจเป็นคนทำเองเพราะฉะนั้นห้ามเลยนะโอเค ทีนี้ทุกคนจวนก็ชื่อจวนก็ชื่อค่ะอ๋อ很好闭上眼睛闭上眼睛数一到十
一二三四
一五
五六
六
七八
八
九
九十好了ใครหายไป
十อัน
ใครหายไปก่อน
แพนด้า
แพนด้าเรียกอะไรคะไททันชงอะไร
ชงเมา
熊猫很棒อ่ะ熊猫去哪里โอ้โหมีคนเลยเขตมาเยอะมากเลยค่ะอืมอ๋อเก่งมาก很好ค่ะเรามีเขตแล้วเนาะอ่ะ ไหนดูสิคะ熊猫去哪里了熊猫ไปสีอะไรคะ什么颜色อันที่สีอะไร
วันนี้
หง หงเซอ
เซอร์หงเซอร์
ร์ ไททันก็ว่าหงเซอร์เหรอ หงเซอร์อันไหนอะอันนี้นะหงเซอร์ ไททันว่าอันไหน
อันนี้
อันนี้หงเซอร์ค่ะเอาหนูเอาหงเซอร์นะถูกใจละคะ อันนี้ หวังเซอร์
黄色
งั้นเราจะเปิดสองอันเลยนะ อี เออ
三
三อยู่ที่หงเซอร์อ้าวหาวไม่เป็นไรมาเดี๋ยวชื่อ ส่วนก็ชื่อ闭上眼睛数一到十一二
一二
三
三四
四
五
五
六
六
七
七
八
八九
九
十
十
十อะไรหายไปอีกแล้ว ตัวที่เรา แพนด้าเรียกอะไร พูดพูดกันก่อนไหมชงอะไร
熊熊猫
ชงเมาด้วยเหรอ
ว่าอันนี้
อันนี้คืออันไหนอะ ทิ้งพูดตรงหรือฟังไม่รู้เรื่อง
ถ้าเขาไม่รู้
เอาเราซื้อใบให้ อันนี้ 绿色หรือ黄色
绿色，黄色。
黄色对了绿色คืออันนี้ไททัน绿色อันนี้อ้าวเมื่อกี้มอนเน่บอกมอนเน่เอา黄色แล้วไททันนะคะ อันไหน อันนี้蓝色หรือ绿色
蓝色。
蓝色对了งั้นเราซื้อเอา绿色แล้วกัน一二三อือไม่โยอยู่ที่ของเราซื้อเปล่านะอยู่ที่ของเราซื้อเปล่า
เออ
红色
红。
วันนี้บอก绿色โอ้ยอยู่ที่红色。